สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะวันนี้พา มาดู การเดินระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับไปอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับคือฝั่งโซนเล้าไก่นะครับโซนแบบ ที่ปลูกต้นฝรั่งนะครับที่เดินก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ บางส่วนนะครับยังไม่เดินทั้งหมดแต่ว่าใช้งานได้แล้วนะครับแล้วก็การยิงสปริงเกอร์นี่ก็ โอเคปกตินะครับได้น้ำได้สปริงเกอร์ตามที่ต้องการนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ปั๊มอยู่ฝั่งนู้นครับผมนะครับปั๊มหอยโข่ง DC brushless นะครับของ Mitsuyoshi นะครับ 1.5 แรงนะครับตัวนี้ใช้ได้ 4-6 แผงนะครับถ้า 4 แผงก็ต่ออนุกรมกันเลย 4 แผงแผง 300แนะนำแผง 330 วัตต์ขึ้นไปนะครับ ถ้า 6 แผงก็คืออนุกรมฝั่งละ 3 แล้วค่อยมาขนานกันได้นะขนานกันได้แต่เบื้องต้นผมใช้ 4 แผงแผงมือ 2นะครับใช้ได้นะครับใช้ได้ยิงสปริงเกอร์ได้นะครับตามที่เห็นมานะครับไล่มาตามจุดนี้นะครับแบ่งมาฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ไปทางนี้ครับผม เนี่ยครับผ่านแอร์แวร์มานะครับผ่านแอร์แวร์1จุดนะครับอันนี้เป็นจุดที่2นะแอร์แวร์นะครับแอร์แวร์นี้เป็นจุดที่2ครับ จุดแรกอยู่ออกจากปั๊มมาก็มี1จุดเลยนะครับแอร์แวร์45 องศานะครับช่วยในการส่งน้ำไกลส่งน้ำขึ้นที่สูง นะแล้วก็เอามา นำมาใช้กับการยิงสปริงเกอร์ได้นะครับ แรงดันไม่ลดมากนะฮะอันนี้ สปริงเกอร์นะครับก็ติดไว้ตรงนี้ใกล้ต้นมะม่วงนะครับเป็นหัวแบบนี้ครับผม ใช้ดีโอเคนะครับใช้ดีโอเคนะครับของ ไม่รู้ของอะไรชัยโยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะฮะ ก็ ตัวนี้เป็นของต้นมะม่วงนะครับแล้วก็ จุดตรงนี้ก็จะปลูกอีกได้นะครับเพราะว่าสปริงเกอร์มันมาไกลมากนะครับเราก็ปลูกตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เสริมต้นกล้วยต้นอะไรก็ว่าไปนะฮะก็จะทยอยปลูกเรื่อยๆนะครับปลูกเรื่อยตอนนี้น้ำถึงละนะฮะนี่อีกจุดหนึ่งนะครับนี่อีกจุดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้อีกนะฮะแล้วก็มาทาง ต้นฝรั่งครับผมเนี่ยต้นฝรั่ง นี่ครับ ต้นฝรั่งมี6 7 หัวนะครับหัวที่1นะครับ หัวที่2นะครับซึ่งมันได้กว้างมากนะครับมันได้กว้างมากตรงนี้มันตายไปนะเดี๋ยวเอามาลงอีกนะครับเอามาลงอีกนะฮะ ฝั่งอันแห้งแล้งฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวค่อยบำรุงปุ๋ยไปนะครับบำรุงปุ๋ยไป นี่ครับ อันนี้1จุดนะครับ ตรงนี้2จุด ใส่ไปก่อนนะครับอาจจะยังไม่เห็นต้นไม้อะไรใส่ไปก่อนแล้วก็ดูรัศมีน้ำถึงไหนเราก็ปลูกถึงจุดนั้น นะฮะจุดนั้น ดีกว่าไปปลูกก่อนแล้วค่อยไปเดินระบบน้ำตามนี้ก็แล้วแต่สะดวกครับอันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับผมก็ปลูกก่อนเนี่ยปลูกก่อนแล้วยังไม่ได้ ทำระบบน้ำดีมันก็ไปอย่างเงี้ยครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นต่างกันมากเลยฝั่งนู้นเขียวขจีครับผม <laughs> ต้นมะม่วงต้น ชมพู่ ฝรั่งมะพร้าวฝั่งนู้นนะฮะดูฝั่งนู้นเดินระบบไปก่อนเน้นปลูกฝั่งนู้นไปก่อนนะครับเพิ่งมาลงฝั่งนี้นะฮะนี่น้องไก่นะฮะ ปล่อยไก่ออกมา กินตอนเย็นๆเดี๋ยวเขาไปนอนเอง นี่ครับไก่ไข่ครับผม ยังไข่ปกติครับผมไข่ปกตินะ นี่ปล่อยเท่านี้ แล้วก็มีแหล่งน้ำให้ต่อให้ตรงนี้เอากระบะปูนมาไว้ง่ายๆนะครับกระบะปูนเป็นถังพักน้ำอีกที่นะครับ นี่ ก็เป็นธรรมดาเนาะมีไก่มันก็เขี่ยคุยไป นะฮะขี้อะไรแถวนี้ก็ได้เป็นปุ๋ยต่อนะฮะ นี่ เนี่ยครับเล้าไก่ตรงนี้นะฮะ นี่คือโซน ที่เดินสปริงเกอร์มานะครับเดินสปริงเกอร์มาฝั่งนี้แล้วก็จะเดินพาดมาฝั่งนี้อีกครับผมน้องโอนเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะฮะ เนี่ยครับ ท่อเมนนะครับท่อเมนจาก2นิ้วตัวนี้เป็น 1.5 นิ้วนิ้วครึ่งเนื่องจากนิ้วครึ่งมีเยอะนะครับนำไปใช้ในการเดินน้ำไปแปลงนาเนี่ยก็คือเอานิ้วครึ่งมาใช้เลยนะครับแล้วก็ลดเป็น4หุ่นเป็นสปริงเกอร์ไปนะครับ น้ำจะ แรงดีมากนะครับ มีบางจุดที่เป็นนิ้วเดียวนะครับคือลดขนาด เป็น1นิ้วก็มีเป็น 1.5 นิ้วก็มีนะครับจากท่อเมน2นิ้วเนี่ยแล้วแต่ชุดนะครับแต่ว่าตอนนี้ใช้ 1.5 นิ้วนะครับแล้วฝั่งนู้นก็จะใช้ 1.5 นิ้วเพราะว่าเราส่งไปไกลนะครับยิ่งลดท่อเล็กลงมันไม่แรงดันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเน้นท่อใหญ่ให้น้ำอยู่ในท่อมีปริมาณมากไปก่อน นะฮะ เนี่ยครับ กำลังให้ดอกอยู่นะฮะกำลังให้ดอกนะฮะใส่ปุ๋ยได้น้ำไปคงจะดีขึ้นเยอะนะครับคงจะดีขึ้นเยอะ นะครับเดี๋ยวไปดูการเทสน้ำในช่วงกลางวันกันครับผม เนี่ยครับผมนะฮะ โอ้โหกว้างมาถึงนี่เลยนะครับรัศมี ฝังได้ทุกต้นนะครับฝังได้ทุกต้นนะฮะ อันนี้ช่วงเกือบบ่ายสามครับเกือบบ่ายสาม นะฮะดันมาฝั่งนี้ ครับผม เดี๋ยวก็จะกลับมา ชุ่มชื่นอีกครั้งนะครับฝรั่งนะฮะ จะเริ่มใส่ปุ๋ยมาดูแลนะครับฝั่งนี้แล้วก็ในส่วนที่ ต้นที่มันตายก็เดี๋ยวจะซื้อพันธุ์มาปลูกเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็มีถังน้ำไว้ตรงนี้นะครับให้กับตักน้ำให้ไก่ง่ายๆนะฮะ ตรงนี้มีกระท้อนยังรอดอยู่แล้วก็ นะฮะเดี๋ยวก็จะเจริญเติบโตเร็วกว่านี้นะฮะแล้วก็มีมะพร้าวนะฮะส่วนนี้เล้าไก่ แม่นั่งทางหญ้าเมื่อกี้นะครับ ที่ฝั่งเอแวร์นะครับผม อันนั้นติดไว้รอนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวค่อยเอา ต้นไม้มาปลูกนะครับได้น้ำละ ยิงสปริงเกอร์ได้สบายๆครับ 1.5 แรงนะฮะ อันนี้ในส่วนของปั๊มน้ำนะครับคาดว่าที่ติดตามมา ท่านผู้ชมที่ติดตามมาตลอดก็น่าจะทราบนะน่าจะเห็นเรื่อยๆนะครับ นี่ 1,100 วัตต์คือ 1.5 แรงนะครับของมิซูโยชิ ฮะ ท่อดูด2ท่อออก2นิ้วนะครับท่อออก2นิ้วตัวนี้ นะครับ ต่อท่อดูดไปเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย เกือบ10 เมตรนะเกือบ10 เมตรนะครับแต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นมาดีแล้วเราได้เติมน้ำแล้วมันดี นะครับก็น้ำไม่ขาดมากนะครับไม่ขาดมากนะครับจริงๆก็สามารถที่จะตัดให้สั้นลงกว่านี้ได้นะฮะแต่นี้ต้องผมดูอีกที ว่าจะ อะไรไงอีกทีแต่ตอนนี้ ใช้ได้ปกตินะครับใช้ได้ดีเลยนะครับแบ่งเป็นยิงเป็น2โซนเลยนะครับตัวปั๊มตัวนี้นะครับโซนนู้นนะครับแบ่งไปฝั่งนู้น โซนหนึ่งนะครับแล้วก็แบ่งมาฝั่งนี้โซนหนึ่งฝั่งนี้ก็จะมีโซนในตัวบ้านหลังบ้านมีต้นพริกต้น กล้วยข้างหลังบ้านต้นกาแฟนะครับก็ยิงด้วยแล้วก็ยิงไปโซนไกลนู่นเลย นะครับจะมีมันม่วงญี่ปุ่นเป็นสปริงเกอร์ระยะไกลฝั่งนั้นก็ใช้ได้อันนี้ก็เหมือนว่า สปริงเกอร์ทั่วสวนเลยนะครับเพียงตัวปั๊มน้ำเพียงแค่ตัวเดียวก็คือเราก็ต้องบริหารจัดการใช้เอานะครับไม่ได้ว่าเปิดทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับก็สลับโซนเปิดเอานะครับสลับโซนเปิดเอา จะเปิดโซนนู้นก็เปิดไปโซนนู้น ปิดโซนทางนี้ไว้นะครับเปิดไปโซนนี้ก็ปิดโซนไปนี้ไปทางนี้นะครับก็ แล้วแต่เรานี่เราเดินท่อเราก็ทราบอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะฮะนี่ครับผม นะฮะก็วันนี้พามาดูระบบ นะฮะก็เรียบร้อยเป็นบางจุดไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ค่อยๆต่อไปอีกให้มันทั่วเลยให้มันทั่วครับ นะฮะแล้วก็จะลงพืชลงต้นไม้ได้สบายนะครับได้สบายปลูกก็มีน้ำรดนะฮะ บริหารจัดการเอาเองนะครับอันนี้คือสระน้ำ หน้าแล้งปีที่แล้วนี่แบบมันก็แล้งน้ำนี่ท่านผู้ชมติดตามมาเนี่ยตอนก่อนที่ยังไม่ลอกสระนี่ก็จะแห้งๆมีน้ำใช้น้อยๆบริหารจัดการเอาตอนนี้เราก็ มีน้ำบาดาลเติมเข้ามานะครับเติมเข้ามาแล้วก็มีการลอกสระขึ้นไปก็มีความลึกในระดับหนึ่งน้ำมันก็ออกด้วย นะก็ช่วยๆกัน ไปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวทำธนาคารน้ำใต้ดินไว้ด้วยนะครับทั้งระบบปิดแล้วระบบเปิดตัวนี้ก็คือลึกอยู่ในประมาณหนึ่งสามารถที่จะเป็นธนาคารน้ำใต้ดินแบบเปิดได้เหมือนที่พาดูในคลิปก่อนๆฝั่งนู้นนะฮะลึกมากนะครับฝั่งนี้ก็ลึกแต่น้ำมันเติมน้ำไปแล้วก็เหมือนว่ามันไม่ลึกนะ ฮะ นี่ครับ control ปั๊มอยู่ในห้องนี้นะครับแผงอยู่ด้านบนนู้นนะครับแผง4แผง โอเคครับผมวันนี้พามาดูระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับที่ สามารถ ปั๊มน้ำที่ระบบน้ำที่ใช้ได้ทั้งสวนนะครับโดยการบริหารจัดการเอาเป็นจุดไปนะครับเราก็จะสามารถที่จะ ใช้น้ำตามจุดที่เราอยากให้มันน้ำไปถึงนะครับอย่างเช่นแอร์แวร์ก็ช่วยส่งไปได้นะครับช่วยส่งไปได้อันนี้ใช้งานเฉพาะกลางวันนะไม่เหมาะแก่การตั้งเวลาเปิดปิดในช่วงเช้าตรู่ในช่วงเช้า7 โมง 8 โมงอย่างเงี้ยยังไม่ตอบโจทย์นะครับปั๊มแบบนี้ก็คือเป็นปั๊ม ใช้กลางวันนะครับปั๊มโซล่าเซลล์ที่ใช้กลางวันนะครับอย่างเช่นใครที่จะเอาไปยิงให้สวนทุเรียนที่จะต้องตั้งเวลา7 โมงอย่างเงี้ยรถ5 โมงเย็นรถ7 โมงเช้าอย่างเงี้ยไม่เหมาะครับผมเพราะว่ามันยังยิงสปริงเกอร์ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ